ในเกมชื่อว่า เกมที่มันมีติ๊กเกอร์รูปบ้านนะคะ เราทำชื่อไม่ได้ค่ะ
เราบอกเก
เราบอกเกมชื่อว่า ชื่อเกมที่มันมีติ๊กเกอร์สีบ้าน หนูไม่รู้เหมือนกันนะ
เราจะพาเพื่อนๆไปไหนคะ
วัน อ๋อวันนี้เราพาไปดูข้างบนกันก่อนนะคะ
เหยียบขาแล้ว
นะ นอนดีกว่า แต่นอนเช้านี้นะ เมื่อกี้ตอนมืดอยู่เลย
นะ
เมื่อกี้ตอนมืดอยู่เลยอ่ะต้องไปแปรงฟันล้างหน้าแล้วแหละ ข้างบนข้างล่างไม่มีอะไรไม่มีห้องน้ำให้เราอาบ
ทำอะไรวะ
ห้องน้ำอาบน้ำอยู่นี้ใช่ไหม น่าจะอยู่นะ ล้างมือก่อนตอนในอาบน้ำล้างมือเสร็จ
รีบเดินลงไปอีก
มันลงไปอีกอ่ะ อาบน้ำก่อนชุบอาบน้ำด้วยผ้าแบบว่าไม่เปล่า หนูใส่เสื้อผ้าไว้เลย ไม่ใส่เสื้อในอะ ลงก่อน อะไรคนท่า
พอแล้ว
พอแล้ว
โอ้บอกให้แม่นวดอ่ะ
ให้
นะ
เนี่ยพ่อปลุกว่าให้แม่ลงไป ฉลาดนะ
ฉลาด เป็นแผนของน้ำทิพย์เหรอคะ
แผนของแม่ต่างหาก
เอาแผนน้ำทิพย์เลยน้ำทิพย์
แผนแม่
ก็ให้แม่ทำไงน้ำทิพย์ก็เลยมานั่งแล้วเนี่ยเห็นไหมแผนน้ำทิพย์สำเร็จแล้ว
หนูได้รางวัลทิ้งขยะก่อนทิ้งขยะชุบชุบ อันนี้คือทิ้งขยะหรือเปล่านี
นี่ขนาด่แม่ยิงตรงมาแล้วเนี่ย ยิงตรงมาแล้วเนี่ยลูกยิงตรงมาแต่ยังไม่โดนเลย
โอ้ยแม่หามันโดนหนู
เนาะเย็นดีไหมลูกเย็นตา
แป้งมันโดนหนูอ่ะ
เย็นตาเลยใช่ไหมลูก
กินเพราะ อะไรแม่หมา กินแอปเปิ้ลดีกว่ากินโค้กก่อนกินแอปเปิ้ลยำยำยำ แม่พ่อบอกว่า
เนาะ พ่อเป็นไร
ถ้าพ่อเป็นอะไรอ่ะทำไมอ่ะ มีความสุขหรือไงหรือเป็นความสุข หรือมีความสุขแบบว่าไม่รอเรียน
มีความสุขแบบไม่มีความสุขหรือว่าจะเป็นความสุขแบบไม่มีความสุข พ่อบอกให้แม่จดไว้เนี่ยเป็นหน้ากระดาษแล้ว
จริงเหรอ
จดไว้นี่กี่วันแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่20อ่ะ จดทุกวันทุกวันทุกวัน วันละ40 40
ที่อาบน้ำมาแล้ว
เพิ่มไปอีก20 20
กินขยะดีกว่า
แล้วแม่ก็จะรวย
ไม่เอา ไม่อยากทิ้งขยะเลยแค่บ้านเราไม่มีขยะ ตรงอะไรดีกว่า สงสัยว่าเราเจอพี่เอกับพี่ฝนแล้วเสื้อสีเขียวเสื้อสีชมพู ออกไปนอกบ้านซิมีวิวไหม
ยายน่าจะหลับต่อ ไอตอนยายตื่นเราหลับตอนยายหลับเราตื่น น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่
ให้ยายพักผ่อนเดี๋ยว
ยำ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  แม่หนูขอคุย ตั้งว่าอ๋อ วันนี้มีคนชั่วคราวเหรอ คนชั่วคราวคือใครอ่ะเพื่อน ของคนชั่วคราวก็คือเขาเป็นนักสำเพลงอ่ะ เขาก็เคยทิ้งฉันด้วยนะตอนที่ฉันน่ะเข้าห้องน้ำอยู่ด้วย คนสำเพลงเนี่ยนะโหดขนาดนี้เลยเหรอ จริงเหรอเพื่อน ใช่ตอนนี้ฉันกำลังปีนบ้านของตัวเองอยู่อ่ะบ้านของเธอเป็นแบบไหนอ่ะอ๋อเป็นแบบบ้านต้นไม้อ่ะเธอเข้ามาได้เลยนะ ฉันไม่ฆ่าเธอหรอก เดี๋ยวเพื่อนคนอื่นมันเข้ามาล่ะเสแล้วฉันน่ะต้อนรับให้เธอคนเดียวนั่นแหละเพื่อน บ๊ายบายนะติ๊ดติ๊ด ไม่มีอาหารที่เรากินนี่เหรอนี่ไงพิซซ่า ทำไมถึงว่ามันไม่มี แล้วก็มีของอยู่นี่นะ บ้านเรามีแต่อะไรไม่รู้มีแต่โค้กมีแต่ ข้าวอะไรไม่รู้ข้าวแชมพูไม่อยากกินโค้กอ่ะ กินโค้กมันไม่น่าเบื่อหรอก ออกไปดูดิวบ้านเถอะ บ้านเรามีแต่ต้นไม้อ่ะ เราทำยังไงดีบ้านเรารู้สึกเหมือนว่ารกมากมากมากเลยนะ บ้านเรารู้สึกเหมือนรกเลยอ่ะ ไม่กล้าไปบ้านใครเลย บ้านใครเนี่ยกระโดดไปดูจัง พิต้าต้องเอาเครื่องวนอันนั้นน่ะเอามาให้เราปีนเลย มันมีของอะไรให้เราปีนบ้างนะ เดี๋ยวหาดูก่อน เห็นเขามีลงอะไรด้วย ลงอะไร มาจากที่ไหนอ่ะ เราเอาโค้กออกก่อน จดเขียนได้ด้วยชึบชึบชึบ วันนี้โควิดมา
ทางนี้ด้วย
โอเคมาก็จะเข้ามาใน จิตคอยแยะแยะคอยแยะ เจอเตดิพารถเธอก็ตายจากที่คอ มันไปฝั่งนี้นะพี่เอกเคยเห็นพี่เอกกับพี่ฝนเคยมาจอดบ้านนี้กันก่อน พี่ฝนกับพี่เอกนั่นอยู่ฝั่งนี้นี่แหละ หาก่อนหาก่อน โอ้ยเอา เห็นพี่เอกกับพี่ฝนไหมอ่ะเพื่อนเห็นพี่เอกกับพี่ฝนไหม ไม่เห็นจ้า แล้วไปไหนของเขาอ่ะ พี่เอกเหรอ เห็นพี่เอกกับพี่ฝนไหมคะ ไม่มีครับ ไปแล้ว ไม่เห็นเลยไม่เห็นพี่เอกกับพี่ฝนเลยอ่ะ อยากมา FC บ้านอ่ะ ใครเห็นพี่เอกกับพี่ฝนไหมคะ ไม่หาหนู ไม่ได้พิมพ์นะหนูใส่ไมค์ ลองอ่านดูสิ
อ่า ใครเห็นพี่เอกกับพี่ฝนไหมคะพี่เอกขึ้นมาแล้ว
หนูหาไม่เจออ่ะ หนูเห็นพี่เอกเคยเล่นเกมนี้นะก่อนอ่ะ
โอ้แต่นึกว่าเห็นเขา ไม่เจอหรอก
ไม่เจอเหรอ
พี่เขายังเล่นเกมอื่นอยู่
อ๋อเขาเล่นเกมเหมือนเดิม
เขาเล่นหลายเกม นานๆน่าจะเจอกันแหละ นะ ทำอะไร
พี่เอกกับพี่ฝนไม่อยู่ตรงนี้ซะด้วย แมวสารน้ำมีไหมอ่ะไม่มีอ่ะ เขาไป
พี่เขาอาจจะเล่นเกมอื่นอยู่มั้ง
เขาเล่นเกมอื่นอยู่
ฮะ อะไรของหนู น้ำแดง ฮะ
แม่พูดเถอะ
ฮะ
ด้านหนึ่ง
ดัน คุณแม่ดัน
ว้าเอาอีกเอาอีก
ก็ทำแค่นี้แหละเนาะ
อยากไปซื้อของช้อปปิ้งแล้วอ่ะอยากไปซื้อช้อปปิ้งจัง เดี๋ยวไปหาช้อปปิ้งกัน หนูคิดว่าจะไปช้อปปิ้งอ่ะ วันนี้จะไปแข่งร้องเพลงไม่ช่วยเหรอ วันนี้หนูก็ไปซื้อของกินอ่ะ แม่หาวันนี้หนูก็ไปซื้อของกินนะบอกไว้เลย ฝากค่าขนมด้วยนะ
ค่ะ
มาแล้ว
หาแล้วข้างหน้าเลยเหรอ
มาแล้วห้องนอกห้องดอดึมดึม ชึมชึดึม
เฉดำที่บอกชอบเฉดำ
จุมชึดึม ชึมชึดึม ดึมพลุม
เป็นอะไร โหมีร้องเพลงประกอบด้วย
ที่สามเสร็จ ไม่ใช่น้องเพลงประกอบซะหน่อยน้องเพลงกล้วย
โอ้โหมีดนตรีประกอบอยู่มันเฉดำเฉดำ แซวเหรอแซวเหรอฮะ
คือบอกว่าข้างหลังทึมชะดม
แซ วพ่อกับแม่เหรอลูก
เฮ้อไม่หาหนู
แซวแน่นอน
ดู
เดี๋ยวจะ
พ่อหนูบอกว่าชุมชะดม เก้าหลังค่ะ ตึมชะดม แอปเปิลเรามีแล้วเอาของอะไรไปบ้านอีกได้ เอาน้ำสีม่วงแล้วกันเอามา แม่เป๊ปซี่เรามีแล้ว เอาก๋วยเตี๋ยวมีหนึ่งชิ้น
เดี๋ยวมีหนึ่งชิ้น
ก๋วยเตี๋ยวใส่ไปแล้วยังใส่ไปแล้ว
ใส่ไปหรือยัง
ใส่ไปแล้วค่ะแม่
อ่า
เหลืออ๋อ ไม่มีใครจ่ายแกไม่มีใครมาทำงานอีกแก ไม่มีใครมาทำงานตรงนี้
ฮัลโหล ฮะ บัตรสแกนอะไรสแกนไปแล้ว
จังก้าเลย ไปปิด
อะไร
นะ
ใครจะไปรู้อ่ะ
จะไป
ก็เอาแค่นั้นแหละ คืออะไรบัตรไม่รู้บอก
ชึบชึบชึบแถวในบ้านมีอะไรกินปะ
ใครเอาตังค์มาให้โต๊ะหนูหมด แม่รู้ได้ไง
ทำอาหารเสร็จแล้ว
บอกเลยใครเสีย ไม่ได้เสียตังค์สักบาทได้200ด้วย ใครบอก แล้วไปให้ใครเอาไปให้
ยำยำ
ใครเอาไปให้
ยำ
เขาเสียตังค์
ยำยำยำ
ไม่ได้เสีย ถ้าผมเล่นสนุกเสียนะผม
ยำ
ไม่เล่นแล้ว
กินเถอะทำไมอร่อยจังใครเตรียมไว้ให้เราตอนมืดเนี่ย
ถึงแล้ว
วันนี้เรามีเดทด้วยนะเซ่วันนี้เราก็ปาเดทโอ้ยเพื่อนเราหายไปกันหมดเลย เห็นว่าเขาก็ไปอาบน้ำนะ เอ้ยเอาไปแต่งตัวอะไรตอนนี้ใช่ไหม เราทำงานอะไรแล้วไม่เรื่อง อาบน้ำดีกว่า ชุบเข้ามา น้ำ
มึงไม่ต้องไปแลกกันนะรำคาญ ไปหาที่อื่นเลย
ชึบชึบ
นั่งพูดรำคาญถ้ากลัวไม่ต้องมาคุยกับกู ไม่ต้องไปแลกไปหาแลกเองไปหาซื้อของที่นี่ไม่เบื่อ
เจ้านายครับเจ้านายอยู่ไหนครับ
นั่งอธิบายอะไรกันหน่อย
เฮ้ยเสียงหมานี่นา เจ้าหมาฉันไม่ว่างอ่ะ จริงเหรอ จริงเหรอครับเจ้านายนี่ไงเจ้าหมา
กลัวมึงจะไปแลกทำไมวะ
หมาแกเป็นยังไงบ้าง สบายขึ้นไหม อ๋อสบายขึ้นครับ มา เสร็จแล้วมาล้างมาขี้ก่อนนะหมา วันนี้ฉันรู้สึกปวดขี้มันก็ไม่โดะ ฉันจะอาบน้ำฉันปวดขี้เหมือนเดิมเลยนะ
เดินได้มาหัวเข่า
โอ้ย เข้าห้องน้ำปุ๊บ เอาผ้าอันนี้มาก่อนผ้าเช็ดตูด ที่เสร็จแล้ว ล้างมือดีกว่าตอนเข้าห้องน้ำเนี่ย น่าเบื่อจริงๆเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย น่าเบื่อจริงๆเลย
เนี่ย
เวลานอนต้องใส่ชุดนอนรู้ไหมเนี่ย เจ้าหมาใส่ชุดนอนอันไหนดีอ่ะ ใส่ชุดโป๊โป๊ไปเถอะครับ ชุดโป๊โป๊เหรอ เอ้าทำไมอ่ะ ชุดโป๊โป๊นอนหลับง่ายครับ จริงเหรอแกพูดจริงใช่ไหม ใช่ครับเจ้านาย ขอบคุณนะ
ข้างเนี่ยเป็นข้างนี้เลย
เป็นนั่นดีกว่า วันนี้บ้านเราไม่ได้มีใครด้วย บ้านเราไม่เคยมีน้องเลยเนาะ อ้าวฉันไม่รูปแล้วเหรอเนี่ยว้าวเก่งจัง เก่งจังเลย วันนี้เราวาดรูปได้หนึ่งคนนะ หนูเป็นน้ำมูก
น้องชาย ปวด
ตะคริวกินหรือเปล่า ตะคริวกินเหรอ อาบน้ำยัง
นี่ชุดนอนนอนกับตู้ไปก่อน เฮ้ยแม่หา แม่ใส่ชุด
มันก็คือมันเย็นแต่มันเย็นแบบเหนียวเหนียวตัว
ป๊อปป๊อปปีป๊อปปีปีปีป๊อปปีป๊อปปี จึ๊บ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  นอนดีกว่า วันนี้จะใกล้เช้าแล้วนี่นะขอไปดูข้างนอกก่อนนะ